ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 และปีที่ 6 ของโรงเรียนวังทองพิทยาคม
ครับ
อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกค่ะน้องๆใช้เวลาว่างในช่วงเช้าของทุกวันพระนำหนังสือธรรมะหนังสือการใช้ชีวิตของผู้สูงวัยไปให้ผู้สูงวัยยืมอ่านที่บ้านบางครั้งก็เล่านิทานธรรมะให้ผู้สูงวัยที่อ่านหนังสือไม่ได้ฟังนะคะซึ่งก็จะจัดกิจกรรมที่วัดบึงพร้าวอำเภอวังทองก็สร้างความเพลิดเพลินให้กับผู้สูงอายุเป็นอย่างมากค่ะ
ครับไปสอบถามความรู้สึกของผู้สูงวัยนางบันเทิงมั่นชาวนาที่มาทำบุญวันพระนะครับบอกว่าเป็นโครงการที่ดีมากนะ
ค่ะ
ทำให้เด็กได้กล้าแสดงออกแล้วก็ทำให้ผู้สูงอายุได้ร่วมกิจกรรม ก็ขอชื่นชมเด็กๆมากครับส่วนทางด้านของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นางสาวอาจิมามุกดาจันทร์ก็บอกว่าเป็นกิจกรรมที่ดีเช่นเดียวกันนะครับก็ดูแล้วลุงป้าน้าอาเนี่ยมีความสุขทำให้ตนเองก็อยากจะกลับมาร่วมกิจกรรมอีก
ค่ะ ทางโรงเรียนบอกว่าได้ทำแบบนี้มาเป็นเวลา1
ครับ
เดือนแล้วนะคะแล้วก็จะทำต่อเนื่องไปในทุกวันพระจะหมุนเวียนเด็กๆให้มาทำกิจกรรมในโครงการนี้ครบทุกคนค่ะเพื่อเป็นการอ่านสร้างสุขแก่ชุมชนคือเด็กก็ได้อ่านได้ซึมซับเรื่องของธรรมะไปด้วยผู้สูงอายุเองนะคะหรือว่าผู้สูงวัยเองก็ได้ศึกษาธรรมะด้วยเช่นเดียวกันเท่ากับว่าที่นี่กลายเป็นชุมชนต้นแบบเรียบร้อยแล้วนะคะในการสร้างความสุขของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนั่นเองค่ะ
ครับ ครับ ใช่ครับสองเรื่องราวที่ผ่านมาก็สะท้อนให้เห็นว่าความดีนั้นไม่แบ่งเพศไม่แบ่งวัยนะครับสามารถทำได้ทุกเพศทุกวัยทำความดีคนละนิดก็รวมเป็นความดีใหญ่ๆให้สังคมเราดีขึ้นครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพื่อ